สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องพ่นยานะคะของ OMRON รุ่น NE-C หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ อันนี้ตัวกล่องของมันข้างในจะมีอุปกรณ์ให้แล้วก็มีคู่มือนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีใบรับประกัน ตัวนี้ ใบรับประกันนะคะ มีทั้งหมด สาม วิธีที่เราจะลงทะเบียนก็คือทางทะเบียนเป็นเว็บไซต์ของ OMRON เอง หรือว่าจะลงทะเบียนโดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือไม่ก็โทรไปที่ call center ได้เลยนะคะ เครื่องพ่นยาจะรับประกันทั้งหมด สอง ปีนะคะของ OMRON อุปกรณ์ในเซ็ตก็จะมีตัว body ของเครื่อง อันนี้นี่เป็น body นะคะ แล้วก็มีสายท่ออากาศที่จะเอาไว้ต่อจากเครื่อง มีกระเป๋าพ่นยามาให้หนึ่งชิ้น มีหน้ากากที่ไว้พ่นยานะคะ มีไซส์ของเด็ก แล้วก็ไซส์ของผู้ใหญ่อย่างละหนึ่งชิ้น มีช่องพ่นยาสำหรับพ่นยาทางปากนะคะหนึ่งชิ้น และก็ท่อที่ไว้พ่นยาทางจมูกอีกหนึ่งชิ้น ส่วนใหญ่สองตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นหน้ากาก แล้วก็มีไส้กรองอากาศเป็นสำรองมาให้สองชิ้นนะคะ การทำงานของตัวเครื่องทำงานเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็คือมีปลั๊ก เราต้องสำรวจดูก่อนว่าสวิตช์นะคะ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะคะ อยู่ที่ปุ่มปิด ปุ่มปิดก่อนนะคะ ถึงเสียบปลั๊กได้ เสียบปลั๊กลงไปอาทดลองเปิดดูนะคะ หมุนลงข้างล่าง โอเค ตรงนี้ปิดค่ะ แล้วก็แผ่นฟิลเตอร์ที่แถมมานะคะ วิธีเปลี่ยนก็คือดึงออก ตรงนี้ดึงง่ายๆนะคะ ฟิลเตอร์เห็นไหมคะ มันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าสมมติมันดำมันรู้สึกว่ามันบางลง หรือว่ามันผิดปกติแล้วเราก็เปลี่ยนได้มีทั้งหมดสองตัวนะคะ ที่สำรอง วิธีการใช้งาน ตัวนี้เป็นสายต่อ เราก็จะหมุนต่อกับตัวนี้ ดันลงไปนิดนึงนะคะ ลงไป แล้วก็เอามาต่อกับกระป๋องพ่นยาตัวนี้ มีช่องต่ออยู่นะคะ กระป๋องพ่นยาเราจะเปิดฝาได้ แล้วก็ใส่น้ำยาลงไป ยาพ่นก็ใช้ตามที่แพทย์สั่งนะคะ แล้วก็ต่อกับหน้ากากที่มีมาให้ ถ้าเด็กก็ใช้ของเด็ก ถ้าผู้ใหญ่ก็ใช้ของผู้ใหญ่ค่ะ